คือวันนี้ผมจะมา เบาเบาเบาพี่ คือวันนี้ผมไปนอนคิดมาว่า ไอ้เรื่องงัดบ้านนะครับทุกคนคิดว่าไงให้ประชาชนมาร่วมด้วยหรือว่า ไม่ควรอันนี้ขอถามกับทุกคนหน่อยดิ
เฮ้ยเหยียบเข้ามาหน่อยดิไอ้
เดี๋ยวเข้ามา
โคเอีย
ไม่ควร
ได้ยินมะ แต่ว่าคงนั้นมันเฮดอะ
มันมีอะไรบ้างประชาชนไม่ควรอ่ะถ้าสมมติเราไม่ให้ประชาชนงัดนี้เขาก็ไม่มีอะไรทำเลยนะ
เรื่องของเขาเลยครับ
โอเค
ผมอยากให้ทำงานดำเลยครับประชาชนอ่ะ
อืม
เพราะว่าตอนที่เรามี story กันอ่ะเขาฟรีจัดเลยแล้วเขามากดราคา
แต่ถ้าเอางี้อ่ะถ้า เราให้เขาทำได้แต่ราคาต้องมีราคากลางขึ้นมาอย่างเงี้ยในราคาที่เราเห็นสมควรแล้วว่าโอเคเราไม่ต้องเหนื่อยที่ต้องหาเองแต่เราซื้อเขาได้อย่างเงี้ยโอเคไหม
โอ้ยาก
ถ้ามีราคากลางเหรอครับมันยากครับเพราะว่าประชาชนมันเยอะ
คนเรามันก็ต้องหิวอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับมันมีแบบทักไปขายแบบราคาต่ำกว่านั้นแน่นอนครับ ไม่มีครับราคากลาง
ทุกคนว่าไงครับอันนี้ดาวมันเทสเสนอมาใช่ไหมทุกคนว่าไงครับ มีใครพูดไหม
ผมว่าเรื่องคนขายต่ำถ้าเราช่วยกันก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
คือตอนนี้ผมคิดรูปแบบสนุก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 มาให้เล่นกับการงัดบ้านนะครับจะไม่มีลูปของใครอ่ะ ผมมองว่ามันไม่ควรมีลูปของใครเลยสักแก๊งนึงอ่ะแต่ผมอยากให้แบบ เวลาไปงัดบ้านไปกัน2คนนะครับแก๊งหนึ่งไปแค่2คนเท่านั้นอ่ะแล้วก็หวดกันเลยอ่ะครับผมมองว่ามันน่าสนุกดีอ่ะทุกคนคิดแบบผมไหม แบบสามารถปล้นกันได้ปล้นได้เฉพาะของงัดบ้านนะแบบไปกัน2คนอ่ะ
ดีครับแต่
ถ้าไม่แต่ถ้าเขาไม่ได้พกของงัดบ้านไปอ่ะสองคนนั้นอ่ะ
ก็รูดหมดตัวไปเลยครับ
ก็ได้ไงก็ถือว่าแบบมีอะไรให้ทำไงเมืองมันจะได้แบบว่าสนุกสนุกไงครับแบบทุกคนสามารถหาคนที่เก่งๆไปงัดกันได้ด้วยแบบมันจะได้มีอะไรเล่นกันหน่อยอ่ะ ต้องมันน่าเบื่อตายห่า
ไม่ทางงัดบ้านไม่ได้งัดท่อได้ไหม
ทุกคนว่าไงครับเห็นด้วยไหม
กูขอร้องละมึงอย่าเหี้ยให้มากไอ้สัตว์
ว่าอะไร
ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย
ทุกคนว่าไงครับ
แกมึงยังอยากอยู่ที่นี่อยู่ปะ กูถามมึงตรง
อะไรวะ
เห็นด้วยครับไม่เกิน2คนครับ
เฮียจะอยู่ไหนวะ
เกินมาเลยครับ
อันนี้งัดบ้านเหรอครับลุง
สักสามไหมครับสักสาม
ได้ครับ3คนก็ได้ครับ
มีเท่าไหร่ไปหมดเลยครับ
เอาแค่
นี้ลุงหมายถึงงัดบ้านใช่ไหม
ใช่งัดบ้านอย่างเดียวงัดบ้านอย่างเดียวแค่งัดบ้าน
งัดบ้านเนี่ยมันมีหลายหลังมาก
ใช่ถูกต้อง
การที่จะเอาทุกแก๊งไปเจอกันแต่ละ
ไม่เอาทุกแก๊งก็แล้วแต่ไง
เวลา
แล้วแต่ไงแล้วแต่ใครอยากไปหลังไหนก็ไปเชิญเลยไง เข้าใจไหมใครได้ใคร
เจอ
ถ้าเจอก็ตีกัน3คนแต่ว่าไม่คือเอาสนุกอะไม่แบบไม่รวมกับ story เลย
แล้วเรื่องตำรวจกับหมอครับเพราะว่าถ้าตีกันอ่ะหมอมันก็จะไปมันก็จะเรียกตำรวจอะครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปคุยกับ TC ให้ครับเรื่องนี้ไม่ต้องกลัว แต่ TC รับกันให้
ถ้าเขาทำเป็นเหมือนงัดบ้านก็น่าจะดีนะแบบว่าถ้ามีแก๊งตีกันแล้วก็ไม่ต้องไล่เคสอะไรประมาณเนี้ย
ใช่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 เดี๋ยวผมไปคุยให้ครับ
เหมือนงัดร้านหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าแบบว่าไปแบบนี้มันจะได้แบบว่าสนุกสนุกแก๊งเล็กๆหรือว่าคนที่มีฝีมือก็ได้โชว์อ่ะได้เล่นอ่ะ แบบนี้สมมติไปแบบมีแต่ ASAP อย่างเงี้ย ASAP ขู่แล้วเดี๋ยวกูกระทืบมึงทั้งแก๊งเลยนะอะไรประมาณเนี้ย หลูกูอะไรประมาณเนี้ยอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับมันจะได้แบบไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามา จะได้สนุกสนุกกันด้วย ผมสาคิดมาอย่างดีเลยนะเนี่ย
แต่มันคราวที่แล้วมันมีแก๊งเหลี่ยมนะเรื่องงัดร้านอะ
ยังไงครับพี่มิตร
เอารู้จักแก๊งรู้จักหมาตีกันนะเพื่อไม่ให้ตำรวจไล่อะ
อ๋อ อันนี้งัดร้านใช่ไหมพี่ไม่ใช่งัดบ้าน
อันนี้ตำรวจเป็นคนบอกนะ
งัดร้านใช่ปะ
ใช่มันก็ถ้าทำเหมือนกันก็เหมือนกันอะ
อืมแล้วเราจะแก้ยังไงอะพี่อันเนี้ย
พูดยากอะถ้ามันมีตรงนี้มันช่องว่างอะเหลี่ยมได้อยู่แล้ว
ขอร้องอย่าเหลี่ยมกันได้ไหมครับถ้าอย่างนั้นนะผมขอร้องได้ไหม
ทำไม่ได้หรอก
ไม่มีทาง
ทำไม่ได้หรอก
ความโลภของคนอะ ไม่เข้าใครออกใคร
คืออย่างเงี้ยผมอยากสมมติแก๊งมี40คนใช่ป่ะผมก็ให้แบบจับกลุ่ม3ไปเลยอ่ะแบบสมมติเอซมี40ก็3 3 3 3แต่ละหลังแต่ละหลังอะไรประมาณเนี้ย สมมติไอ้นี่ไอ้พวกนี้ก็อยู่แบบกรุ๊ปไหนเก่งๆก็ได้ไปอะไรประมาณเนี้ย
ไม่งั้นอย่างนั้นลุงต้อง กางกรอบมาด้วยอะเผื่อหลุดบังหลุดบัฟกันขึ้นมาจะเอาไง
ผมอยากให้บัฟกันเต็มที่อ่ะพี่
แล้วก็จบตรงนั้นถูกไหม
ใช่จบตรงนั้นเลยใช่จบงานบ้าน
อันนั้นได้
มันจะได้สนุกอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่ในกรอบนิดนึงเพราะว่าตีไปอ่ะผมบอกว่าคุณจบตรงนั้นก็จริงอ่ะแต่ส่วนมากมันก็ไม่จบกันหรอกเอาจริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าไปก็ต้องระวังด้วยอ่ะ เอาแค่สนุกสนุกอ่ะผมมองว่าอันนี้มันก็น่าสนุกกับทุกคนนะแบบได้เล่นกันทุกแก๊งเลย
กูซื้อเรื่องได้เว้ยตี
เพราะว่าเอาจริงๆอย่างหนึ่งถ้าเอาคล้ายๆงัดร้านอ่ะมันก็มีอยู่ไม่กี่แก๊งนะครับที่ไปอ่ะถ้าทานเนี่ย
เรียกเบา
แต่นี่เราไปกัน3คนเนี่ยพี่เราไม่ได้แบบว่าไปเป็นกลุ่มใหญ่
โอ้ยไปคนเดียวจริงๆยังไม่ไปกันเลย
เหรอ
แก๊งเลยก็แก๊งอื่นอ่ะใช่
ก็ไม่เป็นไรพี่แต่ว่าได้เล่นก็ยังดี
ทำไมไป
เห็น LGR อีกโคอี
ได้พี่
รอที่หลังอะไรเงี้ย
มั้งเลมอนเฮดบ้างบางทีอ่ะ
อืม
มันก็มีอยู่แค่ประมาณแถวๆเนี้ย
อืมอืม
ลุงครับ
ครับครับว่าไงครับ
ของมันจะไม่คุ้มอะครับเพราะว่ามันกำไรมันได้แค่15,000ต่อหลังฮะ
เออ ก็จริงนะ
โอเค โอเค
ก็ไม่ต้องไปสิสมมติถ้ามีคนอยู่ก็ไม่ต้องไปก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ผมว่ามันก็ได้อยู่นะถ้าคุณรู้ว่าไม่คุ้มอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องไป
มัน ยากดีไหม
อืม
เออไม่คุ้ม
ลุงครับแล้วถ้า หลังหนึ่งมัน cooldown 10 นาทีอะครับถ้าคนแพ้กลับไปหลังเดิมได้หรือเปล่าครับ
ได้สิก็3 คนไง3 คนไงฮะ ได้ตลอด3 คน แต่ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนคนใหม่ไปนะสมมติผมให้คน standby ไว้3 คนแล้วผมเข้าไป3 คนแล้วผมตายปุ๊บแล้วให้อีก3 คนนึงแก๊งผมเข้าไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะเอาแค่3 คนแค่นี้พอ
คัดมาแล้ว
ต้องคัดมาแล้วอ่ะ ใครเข้าบ้านคือใครเข้าบ้านก่อนอ่ะคือจบครับแค่นั้นพอ ใครเข้าบ้านก่อนคือจบเลย ตรงนั้นคือจบ ง่ายไหมฮะ คุณไม่จำเป็นต้องตีกันก็ได้อ่ะ ใครแค่เข้าบ้านก่อนอ่ะคือจบ
ไม่สุดท้ายมันก็โดนดักปล้นข้างในอยู่ดีนะ
หน้าบ้านใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วแก๊งที่พร้อมมันไม่ยอมให้งัดฟรีหรอกมันออกมาปล้นได้อยู่ดี
ไม่หมายถึงเข้าไปแล้วคือจบเลยไงพี่ออกมาปุ๊บก็ไม่โดนปล้นไง
ถ้ามีแก๊งเหลี่ยมโลโจรไปอะมาปล้นเลย
เหลี่ยมโลโจรแมวโจรสิพี่โจรเราน่าจะจัดการกันได้อยู่มั้ง น่าจะหาตัวไม่ยากหรอกโจรนะพี่
เพราะว่ามันจะเป็น แข่งม้าเร็วนะไม่ได้ตีกันนะ
ใช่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 ประมาณนั้น แต่มันก็ยังดีกว่าเหมือนเดิมไงถ้าต้องลองดูอะถ้ามันไม่ดีเราก็ค่อยปรับออกไหม
ที่ได้หมด
แต่ว่าถ้ามันไม่ work เราก็แค่เอาออกเราแค่ผมแค่อยากลองอะไรใหม่ๆเฉยๆอะเผื่อมันสนุกขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แบบว่าแต่ละคนจองกันอย่างเงี้ย มันไม่สนุกอะ
นี่คือแบบไม่ว่าจะไปกี่แก๊งต้องเหลือแก๊งเดียวถึงได้งัดใช่ไหมพี่
ก็แค่เข้าบ้านนะครับ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ A B ตีกันแล้ว C เป็นในเข้าบ้าน
ใช่ก็ได้ ก็ถือว่าเราได้ไงเราต้องใช้หัวสมองอะ
ต้องใช้หัว
ใช่ไม่อยากให้ตีกันอย่างเดียวนะแบบว่าใช้เหลี่ยมกันหรือว่าอะไรกันก็แล้วแต่ครับ ลองดูอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะแต่แค่อยากลองอะไรใหม่ๆแค่นั้นเองไม่อยากทำอะไรที่มันเหมือนเดิมอ่ะ ลองสักวันหนึ่งก็ได้ครับ วันสองวันถ้ามันไม่ work เราก็มาคุยกันใหม่ บอกพี่มิตรก็ได้บอกพี่มิตรก็ได้ครับถ้ามันไม่ work
ลุงครับ แล้วอย่างนี้มันจะไม่มาเป็นแผลเหรอครับลุงแบบว่าก็ A B เขาตีกันอยู่แล้ว C เข้าไปอย่างเงี้ยก็ A กับ B ก็จะแค้น C อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันแผลเป็นแผลอยู่แล้วครับ
เป็นแผลอยู่แล้วเป็นแผลอยู่แล้ว
ชัวร์อยู่แล้ว
ยังไงก็เป็นแผลอยู่แล้ว
น่าจะชะกัน
ใช่เป็นแผลอยู่แล้วครับ แต่ควรจบตรงนั้นไง
คือถ้าพูดตรงๆอ่ะเข้าใจง่ายๆเลย ถ้าเขาหมั่นยังไงเขาหามาจนได้แหละ
ใช่ถูกต้อง
อยู่ที่ตัวเองอะแหละ
ถ้าเขามันอะ ปกติการงัดร้านเนี่ยมันคือลูปเวลาของแต่ละคนใช่ไหมพี่ปกติที่แบบมันยังไม่มีอ่ะ
บ้านเหรอ
ใช่บ้านอ่ะบ้าน
งัดบ้านรูปทั้งหมดเลยพี่
ของแต่ละแก๊งเหรอ
ไม่ครับรูปรวม
อ๋อ
รูปรวมครับลุง
รูปรวม
10 นาทีป่ะใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใครมาก่อนก็ได้ก่อนใช่ไหมไม่มีตีกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ถ้าตีเรื่องงัดบ้านล่าสุดก็น่าจะมีแค่ JK กับ AF แหละก่อนนั้นนะ อย่างอื่นไม่เคยตี
ธนาคารมันเอาออกไปแล้วเหรอ
ไม่ได้เอาออกนะมันไม่มีมันมีไม่กี่แก๊งที่ไปไงที่บอก
อ่าฮะ เอาเป็นว่าใครไม่เห็นด้วยไปทางซ้ายครับใครเห็นด้วยไปทางขวาแค่นั้นพอไม่มีอะไรแค่อยากรู้เฉยแต่เป็นรูปเดิมก็ได้รูปเดิมก็ถือว่าไม่เสียของดีโอเคไอสัตว์รู้แล้ว
โอเค
ใช่
ขอบคุณนะ
โอเคไม่เป็นไรกลับมาเลยครับกลับมาได้เลยกลับมาได้เลย ที่จะคุยเนี่ยที่ผมจะคุยเนี่ยเพราะว่าผมได้ข่าวมาจาก แอดมินด้วยนะครับเกี่ยวกับเรือ ที่กำลังจะเข้ามา
เฮ้ย
ผมก็เลยเรียกทุกคนมาคุยว่า ทุกคนจะโอเคกับเรือหรือเปล่า
อะไรคือเรือโซมาเลีย
อุ้มครับพี่
เรือโนอา
โซมาเลีย
ก็คือต่อไปนี้มันจะไม่ใช่แค่รถแล้ว
คือเอาเรือทำ story ได้ใช่ไหมครับลุง
ใช่ครับถูกต้องแล้ว
เรือแบบไหนครับ
เอาเรือลาก
เรือลากแบบไหนไม่รู้ครับพี่ ต้องรอมันเอามาขายก่อนถึงเราจะรู้ครับ
ยุคแห่งโจรสลัดกำลังมาว่ะพี่ไว้ยุคแห่งโจรสลัดพี่
แล้วเรือที่มีตอนนี้จะใช้ได้ไหมครับลุง
ใช้ได้หมดเลยครับ ทุกเรือ
เจ็ตสกีเรือกาชาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ลากอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ชัดเลยยุคแห่งโจร
ไอ้กลัวสักพักมีเรือประมูล
เดี๋ยวมึงก็ได้ลงไปนอนในเรือ
ทุกคนว่าไงครับกับเรือ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
พี่ว่าได้นะถ้าเป็นเจ็ตสกีอย่างเดียวมันก็โอเคอะ
มันมีหลายอย่างเลยพี่
เพราะว่าถ้าเป็นเรืออื่นมันตำรวจมันช่วยยากปะใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวครับ ตำรวจสุดติ่งกระดิ่งแมว
ต้องมีมาตรการของเขาพี่ต้องมีอะไรโหดๆอ่ะ
อันนี้ผมได้รับข่าวมาจากอีกที่หนึ่งก็เลยมาบอกให้ทุกคนได้รู้ไว้เฉยครับ ให้เตรียมตัวกันให้พร้อมน่าจะอีกไม่นานน่าจะวันนี้แหละ
แวกหน่อยนะครับแวกไปหน่อยนี่แวกหน่อย
เก้งๆขยับไปเขาหน่อย
สรุปแล้วสุดท้ายประชาชนไม่ต้องเนาะงานดำใช่ไหมครับทุกคนเห็นด้วยไหมถ้าใครไม่เห็นด้วยไปถ้าใครคิดว่าประชาชนไอ้นี่ทำงานได้ก็คืออยู่ทางขวาครับถ้าประชาชนทำไม่ได้ก็อยู่ทางซ้ายครับ ลองดูหน่อยใครเยอะกว่าก็ตามนั้นเลย ไม่ใช่เดินตามกันนะ
ใครคิดว่าเนี่ยประชาชนจะทำงานดำได้เนี่ยไปขวา
ทางขวา
ใครไม่อยากให้แม่งทำอ่ะอยู่เหมือนเดิมอะไปทางซ้าย
ขวาใครครับขวาใครครับขวาใครครับ
ขวาประชาชน
ขวาคือไม่ให้ทำไม่ให้ทำอ่ะ
ไม่ก็หมายถึงว่าขวาพี่หรือว่าขวา
ขวาลุงหรือว่า
ขวามือ
ขวาลุงขวาลุงขวาลุง
งั้นไปซ้ายแล้วกันไม่ให้มันทำหรอก
โอ้เหี้ย
นั่นแหละ ความในใจ
เหี้ย
ที่นี่อยู่ได้โดยไม่มีประชาชน
โอเค ก็ตามนั้น ก็ไม่ให้ประชาชนทำไปบอกทีซีเหมือนเดิม ก็แล้วก็แล้วแต่เลยครับงานดำเป็นแบบไหนก็ตามนั้นเลยอิสระกันเต็มที่เลยครับ เอกฉันท์ ไม่มีอะไรแล้วครับแยกย้ายได้เลย ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่นี้แหละ
ใช่ที่ห้าได้หนึ่งห้า
ขอบคุณครับ
ครับ
มติเป็นเอกชัยแล้วครับศรีวิชัย
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าคนอื่นจะใจดี
แล้วเรื่องงัดบ้านที่ตีกันนี้ก็คือตีกันใช่ไหมครับลุง
ไม่ตีกันดิสัตว์เขาบอกไม่ตีกันก็คือหลุดธรรมดาเลย